ยังมุนใหญ่เลยเนี่ยวะ
ไอ้กิน โคนหัวเกี้ยงเลย
เลย
อะไร
ไอ้ต้องไปยาเลยเนี่ย มาหันหน้ามาหันหน้ามา แล้วใส่หันหน้าเลยเรื่องตุก หันหน้ามาเลยแฟงตูด
นี่มายิ้มให้กล้องใกล้ๆหน่อยเร็ว นี่ข้าวปุ้น
คือมันจะดูตัวมันเองไงมันจะดูแต่กระจกตัวมัน
ดูแต่กระจกดูกระจก นี่มายิ้มให้กล้องหน่อยเร็ว ปุ้น
มาเต้นด้านหน้าเลยลูก
มือ
ปุ้นหันมาเต้นทางนี้ดิ ต้องไปถ่ายของเธอ โอ้โห นึกว่าบีโธเฟนเถอะ
แม่เว้ย แม่เว้ย หันมาทางนี้ครับปุ้น
ไฟฉาย
ไปอีกอุ้ย เก่งเราเปิดเป็นเนี่ย อีหนูไม่เอาลูกเดี๋ยวผีหลอกแบบนั้นน่ะ
เต้นดีกว่าครับปุ้น
มา